สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา ซื้อ ปืนใหม่คือคิดมังกร ให้ดูกันนะ และเบเทอร์อะไรเบต้าอะไรเนี่ยไม่ใช่ต้าดิอะไรเนี่ยนะครับผม ดากอนนะเป็นคิดคู่มังกรนะครับผมที่เพิ่งมาเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ก็จะซื้อเลยเพราะเพิ่งเติมใหม่แล้วก็จะซื้อเลยนะครับผมโอเคมามีกระลิ่งมังกรก็ซื้อนะเดี๋ยวอันนี้ จะมาซื้อให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าแล้วสำหรับคนใครที่สงสัยว่าซื้อแล้วมันจะขึ้นยังไงอะไรยังไงก็มาดูกันนะครับผม มาเดี๋ยว อันนี้อันนี้มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะนี่ อันนี้ซื้อแล้วสองอันด้วยมา เราจะมาทำการซื้อเลยนะครับผมมาหนึ่งสองสามเยเค ปื้มเนี่ยได้แล้วนะได้มาแล้วเยเค เดี๋ยวใส่ช่องไหนดีวะ ช่องไหนดีวะ ช่องสองหรือเออช่องช่องสามช่องสามช่องสาม โอเคนะก็ได้ทำการซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะอัพก่อน รู้สึกว่าจะพอหรือเปล่า ต้องมาเล่น พี วี อี เพิ่มนะครับผม รหัสนี้ก็ไปแลกกับเอ่อน้องท็อปเขานะที่อยู่ในแคนวินิวนะครับผม เนี่ยก็มา เนี่ยก็ซื้อดูเล่นเดี๋ยวค่อยรีวิวด้วยนะครับผม อัพไป ป้าบ อ่านะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัพต่อกันอีกนะก็สำหรับนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์นะและกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพราะว่า subscribe ก็ใกล้แล้วแต่ว่าจะไปแจกอีกทีอาจจะแจกตอน สองหมื่น นะ สองหมื่น นะ อาจจะแจกตอน สองหมื่น ก็ได้นะครับผม นะครับก็ต้องรอกันนะต้องรอดูกันไปนะก็สำหรับนี้ขอลาก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปกดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับบายครับผม